วันนี้เราจะมาล้างเครื่องซักผ้ากันนะคะ ดูเครื่องซักผ้านะคะ เลอะมากเลยนะคะ คราบสกปรกนะคะ แล้วก็ช่องเกะน้ำไหลนะคะ วันนี้เราจะมาล้างเครื่องซักผ้าแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องซักผ้านะคะ ด้วยน้ำยา ล้างเครื่องซักผ้าของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ เวลาลูกค้าจะล้างนะคะ เอาอุปกรณ์ออกให้หมดนะคะ อันนี้ช่องตะแกรงที่กักเก็บ ขยะ ขี้ผงผ้านะคะ ดูนะคะ เลอะมากเลยนะคะ ดูช่องกรองนะคะ เลอะและสกปรกมาก 3-6 เดือนเราจะล้างกันครั้งหนึ่งนะคะ นี้เราก็จะมาใช้ น้ำยาล้างเครื่องของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ1แก้ว รอบที่1ใส่น้ำยา1แก้ว ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตั้งซักอัตโนมัติ น้ำสักครึ่งถัง ตั้งซักอัตโนมัตินะคะ ให้ล้างทำความสะอาดไปจนเสร็จ1รอบ รอบที่2นะคะ ไม่ต้องใส่น้ำยา ตั้งซักอัตโนมัติ แล้วก็ให้เครื่องล้างไปเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ นี่คือวิธีการล้างเครื่องของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ กับผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างเครื่อง ทำความสะอาดเครื่อง 3-6 เดือนล้าง1ครั้งนะคะ จะทำให้เวลาเราซักผ้าขึ้นมาผ้าไม่เหม็นอับ ผ้าขาวจะไม่ติดคราบดำ ผ้าดำจะไม่ติดคราบขาวนะคะ 3-6 เดือนล้าง1ครั้ง นี่คือวิธีการสาธิตและแนะนำและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดผลงานของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ